ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ <laughs> คุณก็รู้นะ ภาพด้านหน้ามันฟ้องอยู่แล้วว่าผมจะไปทำอะไรในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ราชบุรีนะครับอำเภอเมืองราชบุรี เวลามาต่างสถานที่ผมก็ ต้องมาซื้อเบ็ดอีกแล้วเนี่ย คือไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะครับ แต่ว่าโชคดีอย่างว่าผมเอารอกมาด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะไปตกปลานะครับ เจอหมายแล้ว วันนี้ไปลองได้ปลามาอยู่3ตัว ก็ ไอเขาเรียกปลาตะเพียนหางแดงมั้งนะ ไอที่รูปที่โพสต์ไปน่าจะใช่แหละ ในวันพรุ่งนี้ผมไปซื้อเหยื่อมาแล้ว ที่ผมจะไปตกนะครับ ผมรู้แล้วว่ามันมีปลาอะไรบ้างนะครับ มีพวก ปลานิลปลาหมอคางดำ ตะเพียนหางแดง นะครับปลาช่อนก็เยอะนะครับ ใจจริงก็อยาก ตีปลาช่อนอยู่เหมือนกันนะ แต่อุปกรณ์เรามันไม่เอื้อมหน่วย ก็ ไปซื้อคันมานะครับ วันนี้ ด้วยความที่เราไม่ได้เอาคันมาเนาะเราก็ต้องไปซื้อไง ผมก็เลยไปได้คัน มันอ่านว่า เชนยี่นะครับ เป็นคันจีนนะครับ อันนี้ไปซื้อที่ร้านนะครับ ในร้านที่ราชบุรีนี่แหละ ก็หน้าร้านเขาขายอยู่700ครับ ผมเข้าไปดูใน แอปส้มก็500กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าไม่แพงหรอกเนาะ ถือว่า ให้ค่าร้านเข้าไปอีก100กว่าบาท ก็อย่างเงี้ยพอรับได้ครับกำไรไม่ มากโขนะครับ แต่ว่าคันมันน่าจะเก็บมานานมากแล้วเนี่ย ดูไอ้ส่วนที่มันเป็นไกด์อะไรมันก็ เป็นขึ้นสนิม มีบางจุดนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่เนี่ย คุณก็ดูเห็นไหม คุณดูด้ามดูอะไรก็สวยยังสวยดีอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า ผมไปซื้อเหยื่อมานะครับ ก็ได้เป็น เหยื่อตกปลาคนชอบเหยื่อขนมปัง1ห่อ แล้วก็ โอ้โห นี่ผมแม่งเหี้ยพรีเซนเตอร์คนชอบเยอะป่ะวะเนี่ยไปแต่ที่เนี่ยที่ราชบุรีอ่ะ อีกเนี่ยเหยื่อยี่ห้อเนี่ยครับ ขายทุกร้านเลย <laughs> ผมไปทุกร้านมีขายทุกร้านเลย อันนี้เป็นรำนะครับ รำ แต่แต่เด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  นี่ นะครับรำครับอันนี้รำคนละรำครับ อันนี้เป็น High Grade นะครับนี่ High Grade 1,000 กรัมนะครับอันนี้ เปิดแล้วนะครับเปิดไปลองแล้ววันนี้นะครับได้ปลามา3ตัวก็ให้เด็กแถวนั้นแหละ เห็นเด็กมันตกปลาอยู่ก็เลยให้มันไปครับ แล้วก็ จินดามณีนะครับอันนี้เป็นไผ่เขียวอันนี้ไม่ได้ใช้หรอกอันนี้คือซื้อติดไว้เฉย ผมเห็นว่าซองมันเล็กครับซองมันเล็กก็เลยเนี่ยซองมันเล็กกระทัดรัดดีก็เลย ซื้อเก็บไว้เฉย แล้วก็นี่ครับจินดามณี สูตรไฮเกรดครับ แล้วก็อันนี้เป็น จินดามณีสูตรเผือกแดงนะครับ แค่นี้แหละ ที่จะเอาไปตกวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะที่จะเอาไปนะครับแล้วก็ได้ซื้อเอ็นมาด้วยอันนึงนะครับ นี่นะครับเอ็นก็ผมก็4 ปอนด์เหมือนเดิมนะครับจะตกปลาส้นตีนอะไรก็ ใช้เอ็นขนาด4 ปอนด์ ตลอดนะครับ เจอตัวใหญ่ก็ขาดแค่นั้นเองนะครับ เบ็ดเบอร์ 0.5 นะครับ อันนี้ตะกั่วเขาไว้ใช้งานเหยื่อปลอมนี่ผมซื้อมา เอาไว้เป็นตะกั่วเผื่อแบบตกตุ้งติ้งนะครับบางทีเจอ ไอ้พวกผักตบอะแม่งเยอะมาก <laughs> แล้วแม่งลอยกวนทุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นไอ้นี่ผมก็เลยซื้อเผื่อไว้ก่อนเผื่อ แล้วก็อันนี้เป็นตะกั่ว ขนาด2 กรัมนะครับ มันเป็นสำเร็จรูปเลยนะครับก็ ง่ายดีกระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็ อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ PE แบบแบ่งขายนะครับผมซื้อมา2 เมตรนะครับ PE ผมเอาไว้ทำอะไรผมเอาไว้แทน stopper นะครับเพราะว่า เบ็ดที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่คันแบบ มันไม่ใช่คันอะไรวะมันไม่ใช่คันตีหน้าดินนะเนาะ ที่วงไกด์มันจะกว้างอันนี้ไกด์มันจะแคบๆครับผมก็เลยต้องใช้ตัวนี้มัดแทน stopper เพราะว่าถ้าหากใช้ stopper ไปเนี่ยมันก็จะไปติดไกด์นะครับมันก็จะโยนไม่ออก ปกติรอกตัวเนี้ยครับผมไม่เคยเอาติดกระเป๋าไว้เลยนะครับแล้วก็ <laughs> ไม่รู้อยู่อีท่าไหนผมเอาใส่กระเป๋าไว้นะครับ รอกตัวนี้เป็น Shimano Vanford นะครับเบอร์500ตอนซื้อมาแพงแพงนะครับ <coughs> ตอนนั้นซื้อมา 6,800 อ่ะ <coughs> แพงมาก แม่งไม่ลดให้ผมเลยอันเนี้ย แพงมากนะครับแล้วก็ คันไอเชนยี่อะไรนี่700นะครับระยะ <coughs> ระยะ เท่าไหร่8 ฟุต ถึงบอกว่าถึงนะครับระยะ8 ฟุต เนี่ยครับ สวยดีอยู่ครับคันนี้สวยสวย สวยสวยเลย ก็เบาดีด้วยครับถือได้ทั้งวัน โอ้ยขออนุญาตนะพี่โทษโทษ โอ้ยเมื่อกี้ไปนั่งตากแดดมาโคตรร้อนเลย เค ตอนนี้ก็เลยมานั่งใต้สะพานนะครับโอ้ยค่อยเย็นขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่โซนตรงนี้มันไม่มีใครมาตกอะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า แต่เราก็จะนี่แหละ ก็ตกเล่นตกหัวไป นะครับได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง <laughs> เอาร่มรื่นไว้ก่อนไม่ไหวเมื่อกี้โหจะเป็นลมแดด นี่นะครับดูหมายใต้สะพาน นี่ เห็นเปล่า สวยสวยนี่ โอ้ยได้ปลาครับ <coughs> โอ้โห นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวใจเย็น ได้ปลามา 3-4 ตัวนะครับตอนนี้แต่จอกแหนมันมากวนอีกแล้วเนี่ยดูดิ มาเต็มอีกแล้วโอ้ ย โอ้น่ารำคาญใช่ไหมดูดิ เต็มไปหมดอะ นี่นะครับผมก็ตกใกล้ๆอย่างเงี้ยแหละผมไม่ได้ตกไกลหรอกนะครับ คนอื่นเขาก็ตีกันไกล ที่นี่รำคาญนะครับเขาสร้างเหมือนก็ถมดินนะครับรำคาญแม่งบีบแตรทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรีแลกซ์สักหน่อยก่อนไม่ไหวเว้ย รำคาญมากมีปลาที่ได้ นี่ปลาที่ได้นะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยว เอ้าเฮ้ย มวยมรณาไปซะแล้วเหรอโอ้ย เฮ้ยมันตัวมันแข็งเว้ยแต่ว่ามันไม่ตาย มันแกล้งตายนี่เองนะ เฮ้ย ไม่น่าแกล้งตายนะ อันนี้น่าจะตายจริงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรนะครับอันเนี้ย แล้วก็ เดี๋ยวเอา ปลาไปให้เขาดีกว่า นี่ <laughs> ได้แล้วนะ โอ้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  <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่กินด้วยไอ้เหี้ยติดปลายคางโอ้โห เวรเอ้ย กูนึกว่าปลากิน นี่ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ น่าจะยังนะ